ก็ หลายๆท่านนะครับคงจะอยากจะหันนะครับเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ้าไปหอมกันที่อื่นก็บ่หันนะสักขีพยานวันนี้สักขีพยานมาเพียบนะครับอยากหันเจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมแก้มกันใครหันก็ครับใครหันตบมือกันแล้วครับ เอาเจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวให้ก่อนนะครับหอมแก้มนะครับห้ามจูบ <laughs> ครับผม บ่ให้เสียเปรียบนะครับเนาะให้เจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวคืนครับ <laughs> ครับก็ได้สมาชิกนะครับมาเพิ่มเห็น หนึ่งท่านแล้วก็วันข้างหน้าก็จะได้เพิ่มเห็นหนึ่งคนสองคนอันนี้ก็แล้วแต่ของเปิ้ลละครับนี่นะครับเนาะอีปอยแม่ก็จะได้อุ้มหลานละนะครับกระทั่งที่สุดนี่ก็คงจะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเนาะได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับเนาะขอเรียนเชิญนะครับ
ครับขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับผมก็ในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานใน วันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อบ้านแม่บ้าน ที่ช่วยกันกางเต็นท์ทำกับข้าวเลี้ยงแขกในวันนี้ ถ้าบ่มีท่านก็คงจะไม่มีวันนี้นะครับขอกราบขอบคุณครับ
ครับก็เป็นคำขอบคุณนะครับเนาะจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเนาะเป็น ก็ถือว่าถ้าบ่มีแขกผู้มีเกียรติบ่มีแม่บ้านพ่อบ้านในวันนี้ก็งานนี้ก็ บ่สำเร็จไปนะครับก็ ท้ายนี้นะ